กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลา
ยัสมิง
สมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานัง
ปหา
นายปัทมายภูมิยาปติยาวิเวเจวกาเมหิวิเวจจะอกุสเลหิธัม
เมหิ
สวิตากังสวิจารังวิเวกชัมปีติสุขังปัทมังชานังอุปสัม
ปัจ
ชวิหารติทุกขาปฏิปทังทันธาพินยังทุกขาปฏิปทังขิปปาพิน
ยัง
สุขาปฏิปทังทันธาพินยังสุขาปฏิปทังขิปปาพิน
ยัง
ตัสมิงสมัยเยภาโสโหติอวิเคโป
โห
ติเมธัมมากุศลาติกตเมธัมมากุศลายัสมิงสมัยเยโลกุตรัง
ชา
นังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานัง
ปหา
นายปัทมายภูมิยาปติยาวิตากวิจารานังโวปัสมังอาชาตังสัมปสาทนัง
เจตโส
เอโกทิภาวังอวิตากังอวิจารังสมาธิชัมปีติสุขังทุติยัง
ชา
นังอุปสัมปัชวิหารติเปติยาจวิราคาอุเปกขโกจะสติมา
โต
จะสัมปชาโนสติ
ขันจะกายเยนะ
ปฏิสังเวเทติยันตังอริยังอาจิคันติอุเปกขโกสติมาสุขวิหาริติตาติยัง
ชา
นังอุปสัมปัชวิหารติสุขัสสจะปหานาทุกขัสสจะปหานา
ทุ
เทวโสมนัสสโทมนัสสานังอาทังขมังอาทุกขมสุขังอุเปก
ขา
สติปาริโสทิงจตุทังชานังอุปสัม
ปัจ
ชวิหารติทุกขาปฏิปทังทันธาพินยังทุกขาปฏิปทังกิป
ป
พิญญังสุขาปฏิปทังทันธาพิญญังสุขาปฏิปทังขิปปาพิญ
ยัง
ตัสมิงสมเยภัสโสโหติอวิเค
โอ
โหติอิเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายัสมิง
สมเยโล
โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปจยคามิง
ทิฏฐิ
กตานังปหานายปฐมายภูมิยาปติยาวิวิเจวกาม
เมหิ
วิเวจะอกุสเลหิธัมเมหิสวิตากังสวิจารังวิเวกชัมปีติสุขังปฐมัง
ชานัง
อุปสัมปัชวิหารติทุกขาปฏิปทังทันธาพิญญังสุญญตังทุกขาปฏิปทังขิปปาพิญ
ยัง
สุญญตังสุขาปฏิปทังขิปปาพิญญังสุขาปฏิปทัง ขิปปาพิญญังตัสมิงสมเยภัสโสโหติอวิเค
โป
โหติอิเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายัสมิง
สมเยโล
กุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปจยคามิงทิฏฐิกตานัง
ปหา
นายปฐมายภูมิยาปติยาวิตากวิจารานังโวปสมังอาชาตังสัมปสัน
ทนัง
เจตโสเอโกทิภาวังอวิตากังอวิจารังสมาธิชัมปีติสุขัง
ทุติยัง
ชานังอุปสัมปัชวิหารติเปติยาจวิราคาอุเปกขโกจวิหารติสโตจะสัมปชาโนสุขันจะกาย
เยนะ
ปฏิสังเวเทติยันตังอริยาอาจิคันติอุเปกขโกสติมาสุขวิหาริติตาติยัง
ชานัง
อุปสัมปัชวิหารติสุขัสสจะปหานาทุกขัสสจะปหานาปุเพวโสมนัสสโทมนัส
สานังอา
ทังขมังอทุกขมสุขังอุเปกขาสติปาริโสทิงจตุทังชานังอุปสัม
ปัจ
ชวิหารติปัทมังชานังอุปสัมปัช อุปสัมปัชวิหารติทุติยังชานังอุปสัมปัชวิหารติตาติยัง
ชา
นังอุปสัมปัชวิหารติจตุทังชานังอุปสัม
ปัจ
ชวิหารติปัญจมังชานังอุปสัมปัชวิหารติทุกขาปฏิปทังทัน
ทา
พิญญั งสุญญตังทุกขาปฏิปทังขิปปาภิญญังสุญญตังทุกขาปฏิปทังทันธา
ภิญญัง
สุญญตังสุขาปฏิปทังขิปปาภิญญังสุญญตังตัสมิงสมเยภัสโส
โหติอวิเค
โปโหติเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายัสมิง
สมเย
โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานัง
ปหา
นายปัทมายภูมิยาปาติยาวิวิเกวกาเมหิวิเวจะอกุสเลหิธัม
เม
สวิตากังสวิจารังวิเวกชัมปีติสุขังปัทมังชานัง
อุปสัม
ปัจจวิหารติทุกขาปฏิปทังทันธาภิญญังอาปนิหิตังทุกขาปฏิปทังขิป
ปา
ภิญญังอาปนิหิตังสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังอาปนิหิตังสุขา
ปฏิปทัง
ขิปปาภิญญังอาปนิหิตังตัสมิงสมเยภัสโสโหติอวิเค
โป
โหติเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายัสมิง
สมเยโล
กุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานัง
ปหา
นายปัทมายภูมิยาปาติยาวิตากวิจารานังโวปัสมังอาชาตังสัมปสาทนัง
เจตโส
เอโกทิภาวังอวิตากังอวิจารังสมาธิชัมเปติสุขังทุติยัง
ชานัง
อุปสัมปัชวิหารติเปติยาจวิราคาอุเปกขโกจวิหารติสโตจะสัมปชาโนสุขันจะกายเยนะปฏิสัง
เวเท
เทติยันตังอริยาอาจิขันติอุเปกขโกสติมาสุขวิหาเรติตาติยัง
ชานังอุปสัม
ปัจจวิหารติสุขาสจาปหานาทุกขาสจาปหานาปุเพวโสมนัสสโทมนัส
สานัง
อาทังขมังอทุกขมสุขังอุเปกขาสติปาริสุทธิงจตุทังชานังอุปสัม
ปัจ
จวิหารติปาธมังชานังอุปสัมปัจจวิหารติทุติยัง ฌานังอุปสัม
ปัจจ
วิหารติตาติยังฌานังอุปสัมปัชชวิหารติจตุทังฌานังอุปสัม
ปัจจ
วิหารติปัญจมังฌานังอุปสัมปัชชวิหารติทุกขาปฏิปทังทันธาภิญญังอาปนิหิตัง
ทุก
ขาปฏิปทังขิปปาภิญญังอาปนิหิตังสุขาปฏิปทัง
ทันธา
ภิญญังอาปนิหิตังสุขาปฏิปทังขิปปาภิญญังอาปนิหิตังตัสมิงสมัยเยสัมผัสโสโหติอวิเค
โห
ติเมธัมมากุศลาติกตเมธัมมากุศลายัสมิงสมัยเยโลกุตรัง
ชานังภา
เวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานังปหานายปัทมายภูมิยาปัต
ติยา
วิเวเจวกาเมหิวิเวจากุสเลหิธัมเมหิสวิตากังสวิจารังวิเวกชัมปีติสุขัง
ปะมัง
ชานังอุปสัมปัชวิหารติทุกขาปฏิปทังทันธาภิญญังชันธาธิปัตตยังวิริยาธิปัต
เตยัง
จิตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังทุกขาปฏิปทังขิปปาภิญญังชันธาธิปัต
เตยัง
วิริยาธิปัตตยังจัตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังชันธา
ติปัตเตยัง
วิริยาธิปัตตยังจัตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังสุขาปฏิปทังขิปปาภิญญัง
ชัน
ธาธิปัตตยังวิริยาธิปัตตยังจัตตาธิปัตตยวิมัง
สา
ธิปัตตยังอทุขาปฏิปทังทันธาภิญญังชันธาธิปัตตยังวิริยาธิปัต
เตยัง
จิตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังอสุขา
ปฏิปทัง
ทิ ภิญญังชันธาธิปัตตยังวิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัต
เตยัง
ยังอสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังชันธาธิปัตตยังวิริยาธิปัต
เตยัง
จัตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังอสุขาปฏิปทังขิปปาภิญญังชันธาธิปัต
เตยัง
วิริยาธิปัตตยังจัตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังตัสมิงสมัยเยสัมผัสโส
โหติ
อวิเคโปโหติอิเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายัสมิง
สมเย
โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปจยคามิงทิฏฐิกตานัง
ปหา
นายปัทมายภูมิยาปาติยาวิตากวิจารานังโวปสมังอาชาตังสัมปสาทนัง
เจตโส
เอโกทิภาวังอวิตากังอวิจารังสมาธิธรรมปีติสุขังทุติยังชานังอุปสัม
ปัจ
ชวิหารติทุกปีติยาจวิราคาอุเปกขโกจวิหารติสโตจะสัมปชาโนสุขังจะกายเยนะปฏิสัง
เว
เทติยันตังอริยังอาจิขันติอุเปกขโกสติมาสุขวิหาเรติตาติยัง
ชานัง
อุปสัมปาชวิหารติสุขาสจาปหานาทุกขาสจาปหานาปุเพวโสมนัสสโทมนัส
สานังอัต
ทังขมาอทุกขมสุขังอุเปกขาสติปาริโสทิงจตุทังชานังอุปสัม
ปัจ
ชวิหารติทุกขาปฏิปทังทันธาพิญญังชันธาธิปัต
เตยัง
วิริยาธิปัตตยังจัตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังทุกขาปฏิปทังขิปปาพิญญังชันธาธิปัต
เตยัง
วิริยาธิปัตตยังจัตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังสุขาปฏิปทังทันธา
ปิญญัง
ฉันทาธิปัตตยังวิริยาธิปัตตยังจัตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัต
เตยัง
สุขาปฏิปทังขิปปาพิญญังทันธาธิปัต
เตยัง
วิริยาธิปัตตยังจัตตาธิปัต
เตยัง
วิมังสาธิปัตตยังอสุขาปฏิปทังทันธาพิญญังชันธาธิปัต
เตยัง
วิริยาธิปัตตยังจัตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังอทุขาปฏิปทังขิปปาพิญญังชันธาธิปัต
เตยัง
วิริยาธิปัตตยังจัตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังสุขาปฏิปทังทันธาพิญญังชันธา
ธิปัต
ตยังวิริยาธิปัตตยังจัตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัต
เตยัง
สุขาปฏิปทังขิปปาพิญญังทันธาธิปัตตยังวิริยาธิปัต
เตย
จัตตาธิปัจจยวิมังสาธิปัจจยังตัสมิงสมัยเยสัมผัสโสโหติอวิเคปง อิเมธัมมากุสลาติ อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจะมริงสุจะมริสเรตาเทวัง
มาริสามิ
นัตถิเมเอตสังสโยติ
Amur.